ตอนนี้ผ่านไปประมาณ10นาทีสินาทีเอสเอสซีซีนลมาแล้วสวัสดีทุกคนมือนี้น้อยจะพาไปติดก็ะเห็นรีวิวจากเฟซบุ๊กคนหนก็คือทะเลลาวาซันทะเลลาวก็อยู่เมืองปากเงิม ความทิพย์จ้าไปน้ำกันห้าคนสบายดีสาวๆเอาพวกไอ้กำลังจะไปหาสาวๆเดวอพี่ใสเตรียมกี่ไว้ให้ดีเกี่ยมกี่ไว้ให้ดีคือเด็ดตัวใหม่ก็โซนทิพย์ฮะฮอดแล้วทาเฮือ พอทาเหือแล้วเขาก็มาลงเหือเลยเนาะอันนี้ก็คือเหือที่เขาจองไว้แต่ว่าเหือนี่มีหลายแบบเดอ้อมีลำใหญ่ลำน้อยลำกลางสามารถสอบถามได้แล้วจะลงเรือเวลาสองโมงสามโมงยังร้อนมากร้อนมากผมรู้สึกเป็นไงความหนาวเลยฮ้ช่ มีเฮือลำนี้ก็คือมีแต่เสือสูชีพไม่มีอย่างเลยก๊กกะกลัวเด้อตกในใจบัวกาบริคีซังงาอะนะเย้อันนี้ก็คือเกาะที่เฮาจะมาแคมปิ้งจะไปเกาะใหญ่อยู่ละกับนี้หาดสายเก๋ๆที่จริงก็อยากไปก่อน ในที่สุดกระฮอดจาโดนพูเวียงตอนนี้ก็พักกันเก็บเครื่องลงเพราะว่าเครื่องเยอะไหมวายป้าเสือเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกาแต่ว่าจุดนี้เอาบนเขาเสือตั้งเต้นกันไเที่ยงกันเที่ยงกันกิ้งฮอต ลองจับมาดูมึงใส่รูได้บอสรกดีสก็ล้เ็ปเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะอันนี้คือ สคนและอันนี้เต้นสำหรับสองคนมากในความที่แบบว่าทุกคนคือมีทุกอย่างเพราะจะว่าเหตุอย่างบ่เป็นจากที่พากกันเกี่ยงเต้นแล้วกับพากกันมาย่างเล่นหาทรายบรรยากาศดีเฮงงามทางฟ้าซ้ายและฟ้าขวาเ <c oughs> ลาะไปน้ำทายห้องไปนำกุบกบกิบ แลวนี่ก็คือภาพที่ว่าได้มือแรกเนาะกาสีประมาณนี้สวยๆเก๋กๆฟิลทะเลเลยแม่มต้มหัวหัวอย่างหัวหนักจะน,น้อยอ่ะเข้ามาแล้ว ตอนนี้กำลังพากันมวนกันหัวจ้าหัวซะอีกซะโอ้ยโดดนอกโดดน้ำทายวีดีโอวีดีโอหลังจากนั้นเนี่ยพออยู่3คนแล้วมาสี่คนเดนเดี๋ยวกลัเนยมาดูมาแล้วสูพี่เน่ยน้อยพี่เนยปิดไร นี่แต่น้อยี่ตัวนั้นแต่้อากบอกางบาางหลายหลักสูตรหลุนตกน้อยน้อยนี่หน้อยนี่ยนี่น้อยงิีทงไหนไเป็นอะไรค่ะบอฟ้าล้มฝนแบบเฮงเมือนี้นี้ประทายเพราะว่าเรียนอะไรคุกอันนี้กิ้ายแบบปะกิ้กายุ้นเหวไากะโอ้ว้าวอ้แต่ว่าเจ๋เจนะนะฝุ่นตก พังจ้ะพังคือลมพัดแทงมากป้าป้ากัดนะโซกดีแฮป้าป้าดาโอยโลนอ เพราะว่านั่นเต้นเฮาหนามัดแต่ว่าเขามัดบนเน็ตล้วตอนนี้นะมันพังเฮ้ยไปหมดแล้วบีพังเฮ้ยไปหมดแล้วบีตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะฝนก็ยังตกคือเก่าเนาะใช้กลิ่นไม้นึงเออแต่กระใครึ้นไปมันก็ไปทาคุณแล้ว ไปเลยไปเลยต่อนี่ข<า>้าข้าให้ฝุนสาวฝุนยังตกอยู่บ่หิวปะไรแต่ว่าขานมเบิร์ตสองอันเลย <laughs> ต่อนี้ตอ่อ <laughs> แม่ งงหัววจริอย่าประสบการณ์ครั้งแรกก็คือฝนตกฟ้าห้องหนักมากเลนไลคุบของกินไลคุบทุกอย่างไลคุบขนมไลคุบพรมคูเป็นจังใดไรอยากมาเองก็ new life อ่ะ เปลี่ยนสถานที่นอน่บ้านมันเซ็งแคมป์ปอกแคมปิ้งเดี๋ยวจะไหนเออตอนนี้ฝุ่นใกล้จะเซาแล้วข่ะคือจะไปเออด่างไฟกินซีนด่านได้แล้วฝนเซาแล้วเหรอเย้ไป cái này cái bên trái cà áo su su sư sư su Đằng ừ. đang phải đằng chạy thảo sư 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 ไอซิงเฮ็ดแท้อ๋อความหมายโมเมนความหมายแบบว่าตกกยะอ๋อเปิดฟรัชหม้อเนี่ยจากว่าหม้อค่ะมันใหญ่เนาะกว่าจะได้ต้มเทืิญละติชอเรคะทอยกินได้ได้เลยตั้งเลยวะเอาตั้งกี่ชิ้นเลยวะไม่มันไม่ร้อนเหรอปะเลือกปลากัวใส่ดีเนาะกะบอได้รอยู่ ก็เล <l id sei> <c ười> ือใจกเี่แบบแต่ละมือบบตกมาตกมื้อมาโอ้มงานตั้งเบอเอาซีนอยู่ข้างนั้นมาข้างในมาให้เนซินไปรถเด้อกูต้องเกรงใจามีสต์พวกคู้น่ายกเอาไ้เอาไ้เอาไ้ดูดึงเอายกเด้อ เอามาต่ำแม่อันนี้เมนไอ้งงเลี้ยวที่ว่ามาลองเหือลองใจ A few m o มเ n t s l a ล e r อรเราซื้อไปเลยยูบ้านหนองไทยหนองไ้วยแป้งเหนองไทอ้เราซื้อสายน้อยบ้านอยู่คันวัดสะพก่อนนะแต่โมจะมาบ้านอยู่คนถัคนถเออค่อยคนทันได้ป่ะจะโมจากสะพัอกคน้นั่นคนง เราทำอกพูนทันกันไกันแถวป่าอ่างน้เออแมนแมนแนถวนั้นบ้านงไลขยอยู่ไม่ขยันมขยหมอหมอหมอเจ็นหมอเจ้เพี่หมอต้องให้ดูแลอ้ แม็กซ์แม็กซ์บ้านยูสวดมนต์มองเป็นจุดบี่จันที่สวนมอตบ้านสวดมนต์เห็นสวดมนต์แห่งนี้นี่เป็นทาง a few moments later ฉันจึงเฝ้าคาถาเพื่อให้เธอลองไล่ให้ทองที่แป๊หน้าฉันทำให้เธอคลั่งคล้จะขอความรักทีม่มั่ว

จะพอมีอยังหลายอากาศปรดโป่งเลาะยางดินทะเลหรือว่าริมหาท้ายูกุบกุบกิบกิบจะคนอีหยังมาเป็นตาหากแม่หอเป็นตาไมอยอกอยู่เฮือนเธ้เจบทิป กลับบ้าน